โอเคสุดท้ายก็ ไปเบิก C ตัวใหม่มานะครับ ไอ ซี ด้วย ไอ ซี ก็ไม่ไม่เสียนะ ก็ C มา สี่ เจ็ด ไมโคร สี่ร้อยโวลต์นะครับมาใส่ เล็กๆหน่อยแล้วก็ ไอ ซี ก็ เป็น เอ ที อาร์ จี หกสามห้าสอง แต่เวลาเสียบมันจะ สึกสตาร์ทช้าหน่อยเดี๋ยว อาจจะเป็นที่ R ตัวนี้ค่าไม่ได้นะครับให้ดู มาดูแรงไฟนะครับเข้า ตอนนี้เวลาทำงานแล้วนะครับ สี่ สามร้อยตัวใหญ่นะครับ ทำงานสามร้อยหกโวลต์นะครับเวลาทำงานไม่ทำงานอยู่ประมาณสาม สามร้อยสิบนะครับ ตัว C filter ตัวนี้ ไฟออกนะครับขาออก จะมีสองชุด สิบหกโวลต์ แล้วก็ สิบห้าหรือสิบหกโวลต์เหมือนกัน แยกกัน แล้วก็จุดนี้ ไฟเลี้ยง opto นะครับ ตัว C ตัวนี้ ตัวนี้สิบสี่โวลต์นะครับฝั่งนี้ ฝั่งนี้มาจากนี่นะฮะ ที่ว่ามีไฟเลย มาจาก R start นะครับตัวนี้ R start แล้วก็ ไฟ opto เท่าไหร่นะ แอล อี ดี opto นะครับเนี่ย กี่โวลต์เนี่ย หนึ่งโวลต์นะครับ ตัวนี้ใช่ไหมมีเปลี่ยน opto ตัวตัวใหม่ด้วย พอเห็นไหม พอเห็นนะครับ opto สี่เจ็ดแล้วเนี่ย โอเคผมจะลองใส่ดูทีนะทำงานได้หรือเปล่านะครับ ขอสักพักนะครับจะ โอเคนี่ก็ทำงานแล้วครับไฟติดแล้ว โอเคจับกระแสดู จับกระแสครับ สายสีขาว หนึ่งจุดแปดสี่ แอมป์นะครับ สี่แปดห้า แอมป์ คอมเพรสเซอร์ทำงาน โอ้ มาแล้วเจ๊เดี๋ยวฝุ่นเต็มเลย เดี๋ยวเดี๋ยวต้องทำความสะอาดฝุ่นกันนะ โอเค ดูพัดลมด้วยนะครับ ของเลเซอร์เบอร์นี้นะ
เออมาก
เอช พี แอล สามศูนย์ วาย จี น้ำยาก็หนึ่งสาม ซี เอ สองร้อยยี่สิบโวลต์สองร้อยสี่สิบ อ๋อ ตรง
也你
ตรงนี้นะฮะจะมีฝุ่นนะ อืม โอ้ เต็มเลย อืม เป็นแบบโค้งนะ เจ๊พอมีแปรงสีฟันเก่าไหมครับ
นี่
ครับ ขอนิดนึงครับ
过年卖。
โอเค แปรงถูเนี่ยนะฮะ ให้ลมมันผ่าน
头好好，
我我给你买好是多少钱？
我买头好好。
จะฉีดน้ำก็เดี๋ยวเละ เอาละให้ลมผ่านได้ ระบายความร้อนดีแน่นอน โอเค อ่า เรียบร้อยครับ ช่วยกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แมวในการทำคลิปวิดีโอใหม่ๆต่อไปครับ สวัสดีครับ โอเค gE